วันนี้วันที่29กระกฎาคม2568เป็นวันที่9 0ิที่ข้าพเจ้า,จานางสาวพัทราวดีบาลมิวนำเฟซบุ๊ k พัทราวดีบาลมีวนำรหัส269ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปฏิและมนต์ต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจนตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพระยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอินบทที่หนึ่ง บทกราบรัตนตรัยอรหังสมาสัมุทโธะควาผู้ทังปะวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภะวตาธโมธามังนัมัสสะมิสุปติปันโนภะวัโตสาวะสังโฆสังฆังนัมามิบทที่สองบทบูชาพระพดรพินาชอรหังสมาสมโทโศสุจิลังปะรินิพุโตคุณิหิธะระมโนธานิปาลมิหิจักทิสติยาวชีวังอหังพุทธังธามังสังฆังสาระนังคัตโตปูเชมิ รัะตนนัตยังธรรมังเจรามิสดทินาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตตาขชันตุเทวตาสัตธรรมังมริราชาศาสุนันตุสักโมกทงังสักเคกามีจารุเปคิริสิขตตะเตจัตติเคีวิมานีทีเปรัฐเทศจะกามตีตัลวนาคาหานีเคหวะวัตุมิเขเตภูมาจายันตุเทวาชาลตราวิสเมยักขันทพนาคาติชันตาสันติเกยังมุนิวราวัจณังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมสุนกขโลอิยามพัทันตาธรรมสุนกขโลอิยามพัทันตาธรรมสุนกขโลอิยามพัทันตาบทที่สี่บทสวดปุพพะพาคณามการนโมตัสสะภะครัตตุอรหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตุอรหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตุอรหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปารทะพุทธังสรณังสามิธัมมังสรณังสามิ ส <f 000 foreign language> ังขังสรนังสามิทุติยมปีพุทธังสระนังสามิทุติยมปีธรรมังสระนังสามิทุติยมปีสังขังสระนังสามิตติยมปีพุทธังสระนังสามิตติยมปีธรรมังสระนังสามิตติยมปีสังขังสระนังสามิบทที่หกบทสวดสัจจคติยาคาถานาทีมีสระนังอันยังพุทโธมีสระนังวะดังเอตินะสจโฉเฉนะสุทิมีหงตุสัพพะทานาทีมีสระนังอันยังธรรมโมมีสระนังวะดังเอตินะสจโฉเฉนะสุทิมีหงตุสัพพะทา นัที่มีสรนังอันยังสังโฆมีสรนังวะดังเอเตนะสัจวดเชนะสุที่มีของตัสัพพทาบทที่เจ็ดบทสวดติรัตนาปานามคาถาน้ำพุทธังนเมนรัตนภูตัสสริจิตตังธรรมังนเมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสงังฆังนัมนเนมรัตนภูตะสุสีรัติทิเอตังนัเมติรัตนนางรัตน์วะหัง สัมมาสโมส,มสิตะวัตถุวิเศษภูตังอัญนโยนยานยุตตะคุณโยคะวะสป,ปะวัตตังอสุมิตยามิปิตเถวยถาติทันเทเอกังวินาตถิตะเลสะมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจ,จัเจเจริจะปาตุภูตังคมภีรยานวิสยังอัติทุตสาถังวินยูหิปันธิตะชะเนหิวิชญยบลูปังโลกรมหิเกหิจิกะถานจุปารลปนิยัง เกสัญจิสุทุวิธิตังคุณากายายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตตามปิสมุตป,ปัสตังมณสิสุทธาภาษาทฐานังปุญญะติกานะมะสมุตตามปุญญะภูมังทุกขาปรมุตจนะมุขะสารนังคานา,ง,านงปูชาและเหตุปรมังอภิปูชนเยยังนิพานะสัจฉิกริยายุปนิสสะยะถังสัมมากิเลสัมมาลาโสทนะสิทธิยาจัก สาทูหิอัฏฐะกุสะเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสนังขามนยะเมวะตัดสมาหิตังติรัตนังสารนังคตธรรมหละลัดตินทิวังคณะนสุนมัสมานาปูเชมะจจปปิสสะสตังสุปสัสสานติติตาตถาโนป,ปาลิจริยาสถารลตาจะปุญเยนะตถาสุกัตเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสสะจัสถาปิสวัถิโหตุโยเจธาธรรมะวินะยมหิ ปะมานพูโตโลกุตลาพิสมโยยิิยโตสุพชังตัดโสปนิสยะจะยายะอายามปีโหตุวัตถุตเย е ปะลิจิตโตสุปัสสะทกาโดบที่แปดนมา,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 มมา,มามารสิธิคาถาโยจักมาโมหมาลาประกาศโทสัมมังโ,โ,มโตสุกโตมุตโตมาราสะปาสาวินิโมจเยันโตปะเปสีเขมังชจะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสารนมามิโลกสัสสน,า,นาัญจาวินายะกันจะ ตันตาสาเตชิติสิโยตสัพพันตรายาจาวินาสเมิตุธมูทัชโยโยวิยะตาสะสัตถุทัศเสสิโลกัสาวิสุทธิมะคังนิยานิโกธรรมะทารัสะทารีสาตาวโหสันติโกโลสุจิโนธรรมังวรันตังเสลสารมามิโมหปะทาลังอุปสรรตทาหังตันติาสาเตชิติสิโยตสัพพันตรายาจาวินาสเมิตุสัตธรรมะเสนาสุขตานุโคโยโลกะสาปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธรรมังวิทิตังการตุติสังฆังวรันตังสิรสารมามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีลัทธิทิ้ง ตันเตกษาเตเชาสีที่หตุสัพพัจรยาจวินาสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนโมกันอัตคาถานโมรหัสตสัมมาสัพพะสะมมาสีนุนโมอุตมะธรรมสะสวขาตัสเสวะเตนิทะนโมมหาสังขสาปิวิสุทธะสีรัติทิโนนโมโอมาตายาลัทธะอรจนะตยาสะถาทุกังนโมโอมากาติจัสสะตัสสะวัตถุเยียสปิ นโมกาลปะพาเวนะพิคาตจตุปัตถวานโมกาลานุพะเวนะสุติโหตุสัพปทานโมกาลสะเตชนาวิธิมิโหมิเตชวาบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสุดเอวัเมสุตังเอกังสมัยยามพระวาะสเกสุวิหารติกาปิระวัตุสมิงมหามเนมหัตตาภิคุสังคีนะสัตถิงปจัมเมตเตหิภิกขุสติหิสัเพวะอรหันติหิชัสสหิจโลกงจัตุหิเจวตาเยปุเยนะสนิปตาหุนหุนติ พระขวันตังทศนายนพิกุสังคัญจ่าเจ้โขจตุนนางสุทธาวาสักกิรกานังเทวนางเอตตาธโหเสยยังโขพระขวาสัสเกสุวิหารติกาปิโรธุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเกนัสติปันจมัตติหิพิกุสเตหิสเพวะละหันติหิตัสหิจโรุกะตุหิเทวตาเยปุรีนาสนิพิาัหุนติพระขวันตังทศนายนพิกุสังคัญจ่ายานุนัมมณียปิยนะพระขวา เตนุภสังกรรมยมาภัสสรกมิตวาภาวตูสันติเกปัจเจงคาถาพาเสยามัติอัตโขตาเทวตาเสยามัตตปีนามาพระลพริโสสมณิตังวาภาหังปัสสาริยับสอนในตังวาภาหังสัมมิงเฉยะเอวะไม่วะสุตตะวันเสศุเทเวสุอัตระหิตาภาวตูปุรโตปะตุลังสุอัตโขตาเทวตาพระคันตังพิเทตวาเอกามิตังสังสุเอกามิตังทิตาโขเอกาเทวตาภาวตูสังเกอิมังคาตังอภาสิก มหาสมัยโยปวันนิสมิงเทวกายาสมคตาอาคตตมหายมังธรรมะสมัยยังธัคตายวะอป布าชิสังคติอัตโขอป布拉เทวตาพระพโตสังเกอิมังคาถังอภาสิ์ตัตตพิบูลธรรมาสหังสุจิตตังอัตโนอุชุมากังสุสารธีวะเนตานิไคจาวาอิจารีนีละขันติปนิตาเตตโขปะอปราเทวตาพระพโตสังเกอิมังคาถังอภัสิ์เจตวาขี่รังเจตวาปาลีคังโอ อินทขีรังโอหะจมีชาเตจรันติสุธรรมวิมลาจักขุมตตาสุขตาสุสุนัคติอัตโขปราเทวตาพระโคตุสเกอิมังคาถังอภัสรียเกจิพุทธังสนังคตาเสนาเตคัมิสัติอภัยภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวะขยังปะริปูเรสติติอัตโขปะควาพิขุอมันติสิเยปุรินะพิขเวทัสสุ ลงธาตุูสุเทวตาสนิพิตาหุนติตถาคตังสุศนายะพิขุสังคันจะยปิเตพิขเวเิสงอติตระมัทานานังหลานตัวสมานสมตาเตสัมปีพระวันตานาังเอตตาปรมารนิวะเทวตาสนิพิตาเฮสงเสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิขเวพระว,วิสันติ อนาคตตามัทนางรหันโตสัมมาสัมพุทธสัพปีพระคุณตานางเอตัปปะมัายวัธิวตาสันนิพิตาพระวิสันติสยฉัพิไมหังอินทรหิอจิกิสัมมิพิกเวเทวะกัยนางนามันิกิตายิสัมมิพิกเวเทวะกัยนางนามันิเทศิสัมมิพิกเวเทวะกัยนางนามันิตังสุนาถะสัตตุกังมานาสิกโกลธาปสิสัรมิติเอวัมปันเตติโขภิกขูพระวัตโตปัจจโสมงสงพระกวาเอตัาทโวโจรสีโลกับนุส กัสสามิยรยัพถภูมิมาลัสสิตายิสิตากิริขะพลังปิจิตตาสมาหิตตาปูทูสีหาวัสลินาโลมัสสังหาพิสัมพุโนโอทาตมัสสาสุทธาวิปนาสันมนาวิลาพินโยปัจจสติยัตวาวันเนกเป็นรถเวดัตโตมัิทิสัททานสวกคเกสเนตเตติวะกัยาพิกตาเตวินชาตตพิกโบเตจ่าตัมะมัคคุลุงสุตวะพุทธศาสนาเตสัมปะตุละหุยานังอมุสานามาตสัง อเปกสตามัทขุงสหัสสังอาถาสัตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมุสานมัทสงอเปเกนันตมัทขุงทิพสาสภาพาุตาหงตันจสัสพังอภิญญาบว,วิกิวานะจักขุมาตตโตมตยิสถาสาวกเกสน,เนระเตเทวคยยาพิกันตาเตวิชนาถาพิขโวเยวหังกิตยิสมิกิลาหิอนุปปสโ สัตตะสหสาวยาขับมากะเปริลัทธวาอิทิมัโตชุติมัโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทามนาอภิกรมุนังสมิติงวะนัง ชาสรสายเหมาวัตายแขานาาริโนอิทีมันโตชุดติมันโตวันนันโตยศสิโนโมทัานาพิฆมุขนางสมติวนางสตาคิราติสสายะขานานตัรนิโนอิทีมันโตชุตีมันโตวันวันโตยศโนโมทัานาพิฆมุขนางสมติวนางอิเจเจโสลัสาตสสายะขานานตริโนอีทีมันโตชุติมันโตวันนันันโตโนมมทัานาพิฆมุขนางสมติวนางเวสามิตาบัญจสตายะขานนาตริโนอิทีมันโตชุติมันโตวันนัานาิุว เวปราาุรสันนิเวสนงังพินโยนางสตัตสหสังเนี่ยค่ะนางปริรลุปัสติกุมิโรราชาทิโกสปะฆาสมิติวะนางปุริบัญจัติสังราชาราฐาตตาละโถปัสสาสติขันธะปนังทิปติมหาราชายะสัสสีโสุตตะปิตาสาัสสะพาหะโวอินทนามามหาภารายทิ่มันโตชุติม,มันโตวะนาวันโตยะสัสสีโนมุทามานาภิกขมุงคือนางสมิติวะนางทักขินันจัตติสังราชาวิรุณโหตะปัสสาสติกุมภะธนังทิปติมหาราชายะสัสสีโสุตตะปิตัสสะพาหะโวอินทนามามหาภ อิทมันโตชุติมันโตนะมันโตยศศิโนโมทมานาอภิกรรมูพิ่คุณนางสมิติวนางปฏิมันจัดที่สังราชวิรุปโขปัสสสตินางขนัางที่ปฏิมหาราชวิศิโสปุตตปิตตสาพาหะโวอินทนามามหาภัยที่มันโตชุติมันโตนะมันโตยศศิโนโมทมานาอภิกรรมูคุณนางสมิติวนางอุตตลันจัดที่สังราชวิ กุเวโลตัสภาษาสติยะขะนั่งอธิปติมหาราชายัสสีโสพุตตปิตสาพหาโวอิทนามามหาปลายที่มันโตชุติมันโตนวันโตยัสสีโนมุทมานาพิกมุลพนังสำติววะนางปุริมัตที่สังฆตาละโถตะคินนาวิรุทโกปัชเมเมนะวิรุปโขกุเวโลตลังที่สังจัตตโลเตมหาราชาสมันตาจัตุโลทิสาทันทะลามนาสังสุวันิกะปิลกะปิลวัตเวเตสังมายาวิรุษสาอคูวัจจนิกาสถามายากุเตนทุเวเกนทุ วิภูจะวิภูโตสหะจันทนโนโกลมเสเโถจะก,กินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโตปะมันโยจะเทวสุโตโจะมัตตริจิตาเสโนจะคันนาพโพนโรราชาชโนสโพอ,อาคูปัญจสิโคเจวะสิงพะรูสุริยวัชรสาเอเตันเย,ยจราชโนคันธภาสหะราชุภีโมทมานาพิฆมุปิวณังสันติงวนงังอาถาคูมะนาภาษานาคาเวสาราถาจาาัจจกา,ากัมพลัสตลาอาคูปัญคาสาติอิทิภี ยมามนาทัตตาลธาจะอากุณะคะยายสัสิโนเอรลวันโนมหานโคสุป,ปกาสังติวังเยนะคารเชสหัสาหัรันติทิพาทิชาปากิวิสุจักขูเวหาย,ยสาเตวนามัชปตาจิตราสุปนยอิติเตสานาังอภัยตาถานาครา,าชาณมาสิ สุปันนโตเขมารกสิปุโธสถานอยูจ่จะอยู่ปาวะหายันตานาคาสุปาสนานาสถานมังคสุพุทงังทิตาวชิระหัตเถนะสมงุทังสุราสิตาปาตโรวาสาวเสเติทิมันโตยะสสิโนการชามหาหิมาอสุราฐานะเวขาสาเวปัจจิตติสุจิตจามหาลโทนโมจีสหะสัตตัญจัปาริปุตานางังสัพเพเวโรจนามากาสัณหิจวะปริงเสนลาลหุพัชมุปาขามุงสมบูญปานิพันเตพิขุนางสม,มิติวะนาง อาโปจะเทวาปฐวีจัตเตโชวโยตคังขมุงวรุณาวรุณาเทวาสมุจจยัสสาเจหะเมตตากรุณาไกิกาอา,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 าคูเทวายัสสิโนทัศเสตทัศธากายาสเปนานัตวิโนทิมันโตจุติมันโตว,วันนั้นมันโตยะสสิโนมุทามนาภิกมุงหุนังสมิงหุน,นังเวณุจเทวาสาหาิจะอสมาจัตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคุประกิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมคุประกิตานัครตนิอุระกิตวาอาคูมันทวราหกา ว่าสุนังวสโวเสธโธสักโคปะคาปูรินโตทัศเสรเตชัตถากายาสัพเพนานาจวิโนอที่มันโตจุติมันโตวันนั้นมันโตด้สยศีนงค์ธรรมหาภิกขุมุงนางสัมตินวะนางอาจะคูสหปูเทวาชาลามกีสิสาขาลิวะอดิตการจัลโลาจัลุมาปุพะนิพาสีโนวรุณาสหธรรมาจัจจุตตาจัจเนจกาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสะวาเนสีโนทัศเสรเตชัตถากายาสัพเพนานาจวิโนอที่มันโตจุติมันโต วันน <Australian> ั้นวันโตโยสัตสินโนมุตทัศมนาพิฆมุงนางสมิตินุนางสมณะมหาสมณะมนุสสามนุสย์จะมาขีดตาปิตุจิกาอาคูอาคูปนุพิิกาอาถาคูหัดโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัตสิโนทัศเสตย์ทัศฐาคายาสปีนันาจวิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนนันวันโตโยสัตสินโนมุตทมานาพิฆมุงพิฆุณังสมิตินุนางสุการกลุมหาอรุณาอาคูเวคันนสาสหิ โอทาตตาคัหาปัมโมขาอาคูติบาปจคนาสัทธามัตตาหาลักชามิสกาจิัสสิโนท่นั้งย่างอาคาปุจโนโยติสาพิวัสติท่าเสตัิธากายาสปีนานาจุนโนอิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยาสติโนโมทามานาพิเกมุนวันางสัมสิงวันางเขมิยาสุตจายามารกชาจิัสสิโน สามพิจารณาลมาเสธฐาชุตินัมาจาราวสาสานิมานนรตินโนอากูอัตาคูบาลินิมิตาทัศเตเตชัสทากายาสปีนานาตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันัมันโตแลสัตสินุโมทมานาพิกามูพิขุนังสมบิสิงวะานางังสันเทเทเท,เทวานิคายาสปีน,นานาตวิโน นามันวิเยนะคัจฉุงเยจันเยสัตสิสาสหะปวุจจชาติมกีลังโอคัตพิเนมนาสวังทักเขโมุขตะลังนาคังจากทางวะสิตาติตังสุภามาปรมตโตจะปุตตปิทิมตสหะสนังกุมาโลกติโสจะสุปะคัตสมิติวังสหัสสะมาพัมมาโลกานังมหาพัมะาภิกติทติอุปปัปโนชุตินโตพิสมาตคายโยยัสิโสทัศเสรษาอิสลาอาคูปัญเจกาวะสาวกิโนเตสญจะมัชตอาคาหิโตปริวาริโตเต เตจัดสพะอภิกันเตสินเตจเวสพามะเกมรัสเซนาภิกัรมิปัสสะกันหัสสะบันทียังเอถะกันหัตถะพันทะลาคินาปพันธะมุทุโสมันตาปริวาเลถะมาวุมุนจิตตถะโกชินังอิติตถะมหายเสโนกันหัสเสนังอเปสย ปานินาตาละามหัจจะสลงังกตวนาเพิระวังยะถาพุสโกโมเมโคทธนยันโตสวิชุโกตถาสโสปัจจุทาวัติสังคุโตอัสยังเวเสตันจสัสพังอภินญญาวะวาะกิตวานาจักุมาตโตอมันติยิสถาสาวกเกศเนรเตมาลเสนนาพิกตาเตวิชานาถาพิคโวเตจะอัตตาปัมมัคารุงสวัธธาสดิ์ศาสนาวิตาลาเคหิตป,ปาการมุเนสัง ลมันปียยยชาาย,ยุงสัพเพวิชิตสังฆามาเพียติใจยัสสิโนโมโทันเตสหพุทหิสาวากตาเตชะเนสุตตาติบทที่11บทสวดมังคลาสุตังอเสวนาจะพารณา,าปฏิตันอันจะเสวนาปูชาจะปุชเนียนางเอตมังคลุมจมังปฏิรูป,ปรเทสะวาโสจะปุเพจักตันยุตาอัตตะสัมมาปณิทิจะเอตมังคลุมจมังพาหุจัจจันจะสิปัญจะวินาโย,ยจะสุตกิโตสุภาษิตาจะวา ยาวาจาเอตมังคุตมังมาตาปิตุปทานังปุตตะทาลัสสังหูอนาคุลาจักกรมตาเอตมังคุตมังทานันจ่กธรรมจริยาจะยาตะการันจ่กสังหูอนะวชานิกรรมานิเอตมังคุตมังอารติวิรติปาปามัชปานาจัสัญโมอปปมาโทจตธรรมมิสุเอตมังคุตมังคารวุจจนิวาโตจัสัจจุตีจักกตัญุตาการเลนะธรรมสวัณังเอตมังคุตมัง ขันติจะโสวะจัสตาสมานันจทัสนังกาเลนะธรรมะสากัจฉาเอตมังคลุตมังตัปโปจะพัมมะจริยันจะอริยสัจนะทัสนังนิพพานสัจจิริยาจะเอตมังคลุตมังพุทธจะโลกะธรรมีจิตตังยสานักปฏิอโศกังวิรชางเขมังเอตมังคลุตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธปรมาชชิตาสัพพัทธโสทิงขจฉิตันเตสังมังคลุตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตรยังกิจิวิตังอิทาวาหูรังวาสัคเเกสุวายังรัตนังปณิตังนันโนสมังอัติตะถาคตนะอิทปิผุเทรัตนังปณิตังเอเตนะสะเจนะสุติหุนตุขยังเวลาคังอมตังปณิตังยะทัชขาสกยมุนีสมานิโตนาเตนะธรรมเณสมัติกิจิอิทปิธรรมเณรัตนังปณิตังเอเตนะสะเจนะสุติหุนตุยัมพุทธเสพุทธเสโถปริวันณีสุจริง สมาธิมานันตะลิกัญญมะหุสมาธินาเตนะสมูนะวิชติอิชปีธเมตตานังปณิตังเอเตนะสเจนะสุทีหุนตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสทถาจัตตลิเอตานิคานิหุนติเตทะคิเนยยาสุขัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัภารานิอิจปีสังเคตตตานังปณิตังเอเตนะสเจนะสุทีหุนตุเยสุปายุตตามนัสสาทัพเหนะนิการมิโนโคตามสาสะนามิ เตปฏิปตาอมตัตวิไคหะลัทธามุทธนนิพุติงพุนชามานาะอิทธปีสังเกตตัะนางปณีตังเอเทนัสเจนะสุทิโหต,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 ตุขีนางกุรานังนวังนัติสัมภวังวิรัตตจิตตายะติเกภาวะสมิงเตขีนะพีชาอวิลุหิจันทานิพันติทีลายถา,ายามปฏิโปอิทธปีสังเกตตระนางปณีตังเอเทนัสเจนะสุททโหตุบทที่13บทสวดธรรมบทสหสวรรค์ อัตาหเวชิตังสวยโยยาจยังอิจลาลปชาอัตทาทันสสปปะโปสสนิจังสัญญาตชาริโนเนวะเทโณนคันโถน,นามาโลสะพรมนาชิตัองอปจชิตังขยิลาตถาลุป,ปะสะชัตุนโนบทที่14บทสวดเกตุปัสสูตรภาษิตะมิทางเตนะภควตาชนะตาะสาตาอรหัตตาสมาสัมพุทเทนะเอถัตุมเหมาอนุสะเวนมาปลามประปรายมา อิติกิไดยมาปะตักกะสัมปันธานีนะมาตักกะเหตุมาณะยะค่ะเหนะมาอาการาปิลิวิตาเกนะมาทิฏฐินาัชคา,านักคันติยามาพัพพลูปตายะมาสมมโนโนุขลุยะธาตุเมีเหอัตนาวะชาเนยยะธาอิเมธม,มาอากุสลาอิเมธม,มาสราวัชาอิเมธม,มา วินยูขรหิตายิเมธมาสมัตตาสมาทินาอหิตายาทุกขายาสังวรติอัฏฐตุเมเหปะชะเหยยาญาธาตุมเหอัตนาวะชาเนยถาอิเมธมากุศลายิเมธมาอนัชายิเมธมาวินยูปัสสันธาิยิเมธมาสมัตตาสมาทินาหิตายาสุขหายาสังวรติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปะชะวิหะเลยาธาติบทที่สิบห้าบทสวด อุปน,นิยสูตรอุปนิยติชีวิตตับประมายุงฉลูปะนิตาสระนัสันติตานาเอตังพยังไมเนปกขมาโนปุญญานิกย,ยิราถะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตตับประมายังฉลูปะนิตาสระนาสันติตานาเอตังพยังไมเนปกขมาโนโลกามิสังประชาหีสันติเปโขโยทะกายนาสันโมวาายะอุทัสเตตสาตังตัสะเปตัสระสุขายะโหติ ยังชีวิมานูปะคะโรปยุปนยังธโมหเวรคติธรรมจาริงธโมสุตินโนคสุขะมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมีสุเจเนนาตุกะติงขจติธรรมจารีสเพสังขารานิจติยะธาปัญญาญาปสติอัฏฐานิพพิติทุเคเอสัมมขโววิสุทธิยาสเพสังขาราทุคาติยะธาปัญญาญาปสติอัฏฐานิพพิติทุเคเอสัมมขโววิสุทธิยาสัเพธมานตติยะธาปัญญาญาปสติ อาตานิมิติจุเกย์เอศมัคโววิสุทธิยาบทที่16บหรสวดอัปันนะกชาดกอปันนะกัฐานเมเกทุติยังอหุตาก,กิกาเอตัธัญญาญาเมธวีตังคนเนยยะอัปนกังพระหงเวสรนางยันเตภะปตานิวันานิจะอาลามะลุคาเจตยานิมนุษสาพยะตจิตาเนตังโขสรนางเขมังเนตังสลมุตมังเนตังสละม,มงคัมมะสัพพะทุขะปมงจติ โยจักผู้ท่านจาธรรมจ่าสังฆจ่าสารนังคโตจ่าตาลิอริยสัจจานิสัมมัมปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุติปาทางทุกขสะจะอติกมังอริยอริยันจาอังคานิกังทุกขูปะสะมะคามินางเอตังโรนังเขมังเอตังสารมุตมังเอตังสารมัาคมาสัพพุกขาปมุจติบทที่สิบเจ็ดบทสวดพระเทศกร a ฐคาถาอาติตังนาวะคาเมยะนปะ ติกัางเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงส <hired. S 1> ิ UR, <c ough> co, ่งท ah, ี Hari, ่สิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรนุ้งหวังสิ่งที่มาไม่ถึงยะทัตตีตามปะหินอันตังอปัตตัญจะอนาคาตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอาไไปแล้วแล้สิ่งที่มาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันันจะโยธรรมังตัถาตถาวิปัสสติอสังหีรังสังุปังตังวิธามะนูปุรุหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คอนแคนในทานั้นได้บุคคลนั้นพึ่งจเจริญทานั้นนึงๆให้ปูปรงเถิดอาเชวะกิจ,จมาตับปังโคชัญญามนานังสุเว พึงทำความเพียรเสร็จในวันนี้แหละใครจะรู้ความตายในวันพุง่งนาฮิโนสังคลันเตนะมหาเศนนามัจจุนาเพราะว่าความปัดเพ้นกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตงังตังเวพัทเทกัลโตติสันโตอจิกเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกยดคันทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหลว่าผู้มีราทีหนึ่งเจริญด้วยการชนิดแล บทที่18บแดทสวดพินหปจะเ,จเวกคณาปาทะชะลาธรรมุ่หินฉลังนติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะรุงพ้นความแก่ไปไม่ได้พะยาธิธรรมมุ่หินพยาธิ์ท,ะะทิงนติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะรุงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้คคมรณะธรรมุ่หิมร,ณะ,มมมรณะหนังนติตาเรามีความ ตายเป็นธรรมดาจะล้มพ้นความตายไปไม่ได้สภิษีมปิเยหิมนาปิหินานาภูวินาภาูเราจะละเว้นไปต่างๆคือเราจะต้องพัดพาจากของัาของสุวนใจทั้งยทั้งปวงกัมมสกรมหิกัมมทายาทกัมมยุนิสกัมมปันทุกัมมะกิศนาเรามีการเป็นของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแรนเกิดมีการเป็นผู้ดิตามมีการเป็นพึ่งอาศัยยังกรรมังคลิสันมีกัลเณนังวาปาปะกลงวาตัสสาทายาทาภวิสารนี้ เราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือเราจะต้องได้รับผลของกรรมนาั้นาสืบไปเอวังอัมเหหอเปินหางปัจเจวกคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดบทที่19บสวสเทวตาอุโยชนาคาถาทุกขาปัตตาจนิบทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปัตาจนิบโสกัหุตุสะเพปิปานิโนโอเอตาวตาจะมีสัมปะทาง คุญยศสัมปทานสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปสัสติยาทานังทันตุสัทธยาสีลังและคันตุสัพพคาภาวนาพิรตาหุตุคัจฉตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาพะระปตตาปัจเจกน,นันจะยังพลังอรหลนนานจะติชนะและขังพัทมีสัพพโสบทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปินทนาคาถาหัทธรรมยังปิธนาคาถาโยพนามเซ ยาเทวดาสติวิหาราวงวินีทุเปกขเลพุทิขเลติหิงติหิงตาธรรมทานในน้พมตุปุชิตาสวดินกรุณิธาวิหารหมันณะเลเทราจามัชชานะว,าาวะ่กาจพิฆูรสารามิกาตตะธานาปฏิอุปัสกาคามาจะเทศานิขาามาจะอิสราสป,ปานาปูตาสุจามาตุเตชะราพุชาเยปิจันทสัมภ์พะสังเสทชาตาอัุโภปติการนิยานิการธรรมวลาปิติเตสัพพีปิทุกขสักกรุตุสังขยานทรตุจิลังสตังธโมธรรมธราจปุคลาสังโฆหนตูสมะโควะอัถไยะติชิตายะจะ อัมเหห์ละุตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจริโนโอุทินสัพปา,า,าปุเนยมะธรรมเมอริยปวทิเตบทที่21บทสดสัพพระปฏิทนาคาถาหันธรรมยังปฏิทนาคาทายโยพะนามาเซปุญญสิธานิกตัสสะยานันยานิกตานิเมปดิสัญจาพัะคุนูหุนตุสัลลตตา,านันตปรมานกาเยปิยาคุณาวันตาจะไมหังมาตาปิตาทายโยทิฐาเมจายทิฐาวาอันเยมัชาตะเวริโนสัตตาติฉัน ติโลกัสมิงเตปุมาจะตุโยนิกาปัจเจกะจะตุโวกาดาสังสารันตาพระวัะวติเวียตนีพิชานามีอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนะปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมายาทินานาปุญญานางอนุโมทนาหตุนาสาพัพเพสัตตาสุาหนตุอาเวลาสุขาชิวินโนเขมะปะทันจปะปะปนตุเตสสา,าสิทธชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไมีประมาณเป็นจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้แล้วแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าทาแล้วคือชนเราใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาบลดาขอดาข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์ ก็สัตว์เ่าใดย่อมไม่ทราบกันในส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทีทั้งหลายจึงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้นพอเหตุคืออนุทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งหลายจงปวงจงอย่างมีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางาเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิด ด้วยนุภาพแห่งสัจจะทิฐานนุภาพแห่งความเพียรและนิสงแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัตยายัยบวสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทน,นาในการสวดสัตยายัยมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทน,นาแล้ว โปรดอนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระเิ่งผลรริพินานโดยมูลนิธิสมเด็จพิยานสังวรวัดประวนในวิวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่3ามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างขึ้นในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระประลิศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธ์ุประการเอารทอญสาธุ